สวัสดีครับภาพหลวงที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับเป็นพระลูกพิมพ์หลวงปู่ทวดนะครับ หลายคนอาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตาพิมพ์นี้นะครับ แต่อาจารย์สุรพลกล้าเก็บนะครับพระพิมพ์นี้แล้วบอกด้วยซ้ำว่า พระหลวงปู่ทวดมีการสร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยานะครับ อันนี้ก็เป็นอีกพิมพ์ทรงหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะมาไล่กันนะครับ สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือ พระหลวงปู่ทวดสายวังหน้านะครับ มีว่ากันว่ามีทั้งเนื้อสมเด็จด้วยนะครับนอกจากหลวงปู่ทวดเนื้อสมเด็จแล้ว ยังมีหลวงพ่อเงินเนื้อสมเด็จด้วยนะครับ อันนี้เป็นยุคปัจจุบันนะครับที่อาจารย์สุรพลเก็บไว้นะครับ มีมากมายเลยนะครับ ปาฏิหาริย์พระหลวงปู่ทวดมีเรื่องเล่ากัน บานตะไทยเลยนะครับว่าแขวนพระหลวงปู่ทวดแล้วไม่ตายโหงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับอาจารย์สุรพลของถึงที่มาของพระชุดนี้นะครับว่าน่าเก็บน่าใช้ยังไงนะครับ ติดไมค์แล้วก็สวัสดีได้นะครับ
ครับสวัสดีครับผม
อาจารย์ก่อนอื่นแนะนำงานประกวดพระก่อนต้องประชาสัมพันธ์งานประกวดพระก่อนเดี๋ยวนี้มันชนกันหรือแย่งกันจัดมัน
แย่งกันจัดได้เลย
ยังไงครับอาจารย์
ก็
ของอาจารย์เนี่ยจัดวันไหน
วันที่3 ธันวาคม ที่ห้องแสตมป์ทอง ไปรษณีย์แจ้งวัฒนะ
บริษัทไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะ
ครับผม
วันนั้นมีใครชนกับอาจารย์ไหม
มี
ฮะ อย่าพูดชื่อเดี๋ยวเขาไม่ชอบเรา
ที่หุ่นขี้ผึ้ง
ครับผม
ชนกันเรา แต่
มาคนละที่กันคนละกลุ่มกันแบบ FC
คนละที่กันคนละที่กันไม่เป็นไรเราไปชน
แต่ต่อจากนี้ไปทำไมชนกันทุกงานทุกงาน
ก็เขาอยากชนกันบ่อยก็ชนกัน
อาจารย์จัด
เราไม่ชนกับเขาหรอกเพราะว่า
มัน อาจารย์นี่ทำนี่จัดประกวดพระกำไรมันดีแล้วทุกคนถึงโหเยอะแยะแข่งกันจัด สงสัยมันต้องได้เป็นล้านทีนึงเนี่ย อาจารย์บอกให้ฟังนิดนึงว่ามันได้กำไร
มัน จริงๆแล้วเนี่ยไอ้คำว่าได้กำไรหรือไม่ได้กำไรเนี่ย
ครับ
ของผมไม่ได้สนใจเลยสนใจอย่างเดียวว่า <coughs> เอาพระแท้มาส่ง
ครับ
เท่านั้นเอง
ครับ
ไม่แท้ก็ตีออกตีออก จะได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นเพราะการจัดเราต้องเตรียมเงินไว้ จ่ายค่าสถานที่จ่ายกรรมการจ่ายอะไรไม่ใช่ว่าทุกอย่างก็รับหมด
เกือบครึ่งล้านเหรอ
โอ้ยกว่า
500,000 กว่าเหรอ
กว่า ก็ ค่าสถานที่กี่แสนแล้วอ่ะ
ครับค่าสถานที่
กรรมการ
กรรมการ
คนละ 5,000 16 คนเข้าไปเท่าไหร่แล้วอ่ะ
อาหาร เกือบ100,000
แล้ว คนช่วยเขียนอีก16 คนคนละ 500กรรมการกลางอีก10
ครับ
คน
ครับ
นี่ อีก50,000ก็ไปแล้ว
ครับ
แล้วก็ คนส่องกล้องอีกอ่ะ
ครับ
แล้วก็คนจับพลังอีกอ่ะ
ครับ
นะแล้วก็ เขาเรียกอะไร กรรมการช่วย ทั่วไปอีกอ่ะ
ครับ
แล้วก็อาหารเฉพาะอาหารแสนกว่าบาทอ่ะ
อาจารย์ อันนี้เป็นครั้งที่5 4ครั้งแรกอาจารย์เคยขาดทุนไหม
ไม่เคยเพราะว่า จะเรียกว่าขาดทุนก็ไม่ใช่เพราะเราไม่ทุนอยู่แล้ว <laughs> เราไม่ต้องรอ
ครับ
แบบว่าเขามาส่ง
ก่อนจะมาบริษัทไปรษณีย์ไทยอาจารย์จัดที่ไหนบ้าง
โรงแรมรัตนโกสินทร์
ครับ
ครั้งแรกเลย
ครับ
โรงแรมรัตนโกสินทร์ เดี๋ยวครั้งแรกจริงๆเนี่ยไอ้น้องเอ้ย
เอามาข้ามไปไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะอาจารย์ ของอาจารย์นี้อาจารย์คิดว่าของอาจารย์นี้ดีกว่าของคนอื่นยังไงเราต้องคุยได้
โอ้ย อย่าไปคุยโม้ แต่ให้คนดู
เอาที่อาจารย์มาเนี่ยอาจารย์ผิดหวังเรื่องอะไรบ้างกับงานอื่นๆในฐานะผู้ส่งพระเข้าประกวด
เข้า ผมส่งพระเข้าประกวด10 ปีเนี่ยนะ
ยังไม่ได้ใบเข้าประกวดก็มีถ้วยรางวัลก็ไม่ได้ก็มี
ก็มี เพราะฉะนั้น มันตายไปแล้ว ผมก็พูดไป ลูกสาวเขาสวยนะแต่มันตายไปแล้ว
คือบางงานนี่ต้องเน้นย้ำนะครับว่าใบประกาศก็ไม่พร้อมถ้วยรางวัลก็ไม่พร้อม
บางงานอ้าง นายกชวลิต ก็ช่วยก็ไม่ได้ใบก็ไม่ได้
อ๋อบางอันบางงานอ้างถ้วยรางวัลของผู้หลักผู้ใหญ่ ลงเป็นเรื่องเป็นราวเลยได้ที่สุดท้ายก็ไม่มี
ไม่มี เพราะฉะนั้น เราจะทำอย่างเขาไม่ได้
ครับ
เราต้องของจริง
ครับ
แล้วก็ มีคนไปฟ้องท่านบอกว่า ผมอะ แอบอ้างท่าน
ครับ
ท่านก็เลยต้องโทรมาบอกผมบอกว่า ให้ทำหนังสือไป
ครับ
เพื่อยืนยัน
อ๋อ
แล้วท่านก็เซ็นมาให้
ท่านให้อยู่แล้ว
ท่านให้อยู่แล้ว
ครับ
ถึงไม่โทรไปบอกท่านก็ให้อยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าท่านบอกว่า
เดี๋ยวมีข้อคอละหา
เอาไว้ป้องกันตัว เพื่อเกิดอะไรขึ้น
เผื่อคนไม่ชอบใจไม่ชอบขี้หน้า
อ้าว เมื่อองคมนตรีมาทำไมล้อเล่น
อาจารย์ในโต๊ะหลวงปู่ทวดเนี่ยขออาจารย์ใครตัดสิน
ขุนศึก
ขุนศึก
ชื่อขุนศึก
ครับ
เอ๊ะชื่อจริงมันชื่ออะไรวะ
โอเค อาจารย์พระหลวงปู่ทวดเนี่ย แบบนี้คนไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตากัน
จะไปคุ้นได้ไงพระมันพระเก่าตั้งเป็นหลายร้อยปีแล้วใครจะไปเจอ
ครับ ไอ้ที่การดมพระนะครับเป็นการทดสอบอย่างหนึ่งนะครับพระเก่าต้องไม่มีกลิ่นละแต่ถ้ามีกลิ่นนี่ก็ต้องคิดนิดหนึ่ง อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดอะไรอาจารย์ที่เห็น
หลวงปู่ทวดวัดพระโค
วัดพระโค
ที่สงขลา
ครับผม
ไม่ใช่ อยุธยา
ครับ
อยุธยาก็เขาก็ทำของเขาต่างหาก
ก็มีแบบหนึ่งเหรอ
มีอีกแบบหนึ่ง
โอ้ผมพูดผิดเลยขออาจารย์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรอันนี้วัดพระโค
วัดนี้วัดพระโค
ครับวัดพระโคนี่ก่อนอาจารย์ทิม
อุ้ยก่อนอาจารย์ทิมยังไม่เกิดแล้วอาจารย์ทิมอยู่ไหนก็ไม่รู้
ครับ อันนี้
อันนี้ อาจารย์ทิมยังเป็นวุ้นอยู่มั้ง
ครับผม
ว่ามันเสียปีแล้ว
และอันนี้ก็เหมือนกัน
เหมือนกันเนี่ยสามศาสตร์เนี่ยสี่ศาสตร์เนี่ย
ครับ ครับ
ยกเว้นตรงนี้ไม่ใช่อันนี้พระองค์เจ้าเฉลิมพลที่คำพร เป็นคนสร้าง
ครับ
นอกอันนี้แล้วเป็นของ วัดพระโค อันนี้เป็นของสายวัง
สายวังอาจารย์
นี่นะ
ทำไม หลายคนไม่เชื่อว่ามีสายวังมีสร้างพระหลวงปู่ทวดทำไม
ก็เรื่องของเขา ไอ้เรื่องเล่นพระนี่นะมันแล้วแต่ความเชื่อ ในเมื่อถ้าเขาจับพลังไม่ได้เขาก็ไม่เชื่อ
ผมจับได้แล้วเนี่ย
จับได้ก็มีพลัง
องค์ไหนที่มีพลังเขาบอกว่าผมจะเป็นของผม นี่ครับอาจารย์ นี่เห็นป่ะ องค์นี้เจ๋งเลยเนี่ยอาจารย์ทำไมสายวังถึงกล้าเล่นหลวงปู่ทวดที่เนื้อสมเด็จ
ผมจะบอกให้นะ
ครับ
สายวังไม่ใช่มีเฉพาะหลวงปู่ทวด แล้วก็สมเด็จอย่างเดียวนะ
มีหลวงพ่อเงิน
มันจะมีหลวงพ่อเงินอีกนะแล้วก็ยังมี
มี อะไรนะ
พวก
หลวงปู่เทพโลกอุดร
โลกอุดร พวกพิมพ์3 บาท พวกพิมพ์ โอ้ยเยอะแยะ เจียนนะไม่ถูก
ครับ
เยอะมากสายวังนะ
ครับ พระหลวงปู่ทวดพระสมเด็จสายวังเนี่ยก็มี พระกรุต่างๆที่เป็นกรุนิยมเนี่ยเขาก็มาแกะเป็นพระ
นี่ก็สายวัง
ใน ครับผม
ข้างหลังเป็นรูปสมเด็จโต
อ๋อ
เห็นป่ะ
ครับ
ข้างหลังเป็นรูปสมเด็จโต
อันนี้เนื้อโลหะไหมดูโดงหลังเนี่ย
ไม่รู้ผมก็ไม่เคยแกะดูสักทีนะ
ผมต้องขอไปเพื่อการศึกษาสักองค์หนึ่งนะอาจารย์
ได้
นี่นะครับด้านหลัง วันหลังถ้ามีกล้องนะผมจะยืมมาส่องให้ดูหรือถ้าใครอยากจะรู้นะครับเดี๋ยววันงานเดี๋ยวอาจารย์จะเอาไปขึ้นกล้องให้ดู นี่คือด้านหลังสมเด็จ
เป็นเนื้อผงเนื้อผงเนื้อผง
เนื้อผง องค์สมเด็จโตเป็นเนื้อผงเหรอ
เนื้อผง
โอ้แสดงว่า คนสร้างเซียนมาก นี่นะครับ
เล็กนิดเดียวนะ
ครับเล็กนิดเดียว
ผมก็นิดเดียว
ครับ
แต่เป็นรูปเป็นร่าง แล้วก็ ข้างล่างเป็นกลีบบัว
ครับ
โอ้
อาจารย์ทำไมอาจารย์กล้าเก็บพระที่คนไม่เก็บกัน
ก็มันมีพลังอ่ะ แล้วเราไม่เก็บแล้วจะไปเก็บอะไรอ่ะ
ครับ
จะไปเก็บพระเก๊เหรอพระประจันเหรอ
ครับ
เพราะฉะนั้น ถ้าจับแล้ว คือไอ้เรื่องอย่างนี้นะความจริงไม่อยากพูดหรอกเดี๋ยวจะหาว่า
ครับ
มึงโม้ หรือว่า มันเป็นเรื่องไม่จริง
ครับ
แต่ ไอ้ที่ผมพูดเนี่ยมันเรื่องจริงทั้งหมดนะไม่ว่าจะอะไร จะไปโกหกทำไม ได้ประโยชน์อะไร
ชุดนี้เนี่ยอาจารย์
ผมก็ไม่บอกขายคน นึกออกไหม
ถ้ามีคนอยากได้ก็ไม่ขายเลย
ก็ ดูดิว่าคนนั้นเราจะแบ่งให้เขาไหม
คือถ้าขายนะครับอาจารย์ก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ไปนานแล้วใครอยากจะมาหาอาจารย์นะครับต้องมาหาที่บ้านนะครับแล้วก็ไม่ให้เบอร์ด้วย
ครับ
แต่มาที่อะไรนะ เพชรเกษมแล้วก็มีศาลไม้สักตั้งอยู่
ครับผม
ตั้งเป็นสัญลักษณ์บอกทางไว้
ครับผม
อาจารย์ ปาฏิหาริย์พระหลวงปู่ทวดในยุคอาจารย์นี้ได้ยินตอนเรื่องอะไรบ้าง
อุ้ยหลายเรื่อง เรื่องที่หนึ่งรถชนกันพังเลย คนก็ไม่เป็นไร
ครับ
เรื่องที่สองตกน้ำไป ก็ไม่จมเรือ ก็อับปางนะ ก็ลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่อง
ครับ
ไม่จม
ครับ
ห้อยหลวงปู่ทวดตรงนี้นะ
ครับ
แล้วก็ เรื่องแคล้วคลาดตอนที่หนึ่งดีมาก
ครับ
มันจะชนกันแล้วมันสามารถแวบอย่าไม่ชนกันได้
ครับ
ซึ่งมันมองดูแล้วมันต้องชนแน่นอนแต่ว่า มันสามารถไม่ชนได้
ครับ
มันได้อย่างนึงนะ ใครห้อยหลวงปู่ทวดถ้าเป็นของแท้นะ คำว่าตายโหงไม่มีนะ
ครับ
เพราะว่าท่านอยู่ตลอด ท่านปกคุ้มครองตลอด ไม่ว่า จะเกิดอะไรขึ้นท่านจะปัดเป่าให้หมด
อาจารย์กรรมการเขาของอาจารย์เนี่ยจะรู้จักพระหลวงปู่ทวดชุดนี้ไหม
น่าจะไม่รู้จักไม่เคยเห็น ส่วนใหญ่เขาจะเห็น 97นะ
ครับ
ไอ้97ก็มีแต่ไม่อยากเอามาโชว์เพราะมัน ใหม่กัน
ใหม่เกินไปสำหรับอาจารย์
ใช่ครับ
ปี97มีนะครับอันนี้ปีอะไร
400 กว่าปีแล้วอ่ะ
400 กว่าปีแล้ว
ครับผม
นี่นะครับ อาจารย์อันนี้เป็นเนื้ออะไร
เนื้อเขาเรียกเนื้อ กัลปังหา กัลปังหากับ อะไรวะ เดี๋ยว
ดินกากยา
กับ กินจากยินกากยายักษ์
ดินกากยายักษ์
ครับ
นี่นะครับ
ครับ
อันนี้จะทำไมชุดนี้เป็น
เหมือนกันเหมือนกัน
ครับ
เหมือนกัน คือจากที่เดียวกัน
ครับ
เมื่อก่อนนี้จากวัดพระโคที่เดียวกัน
ครับผม
แต่มันมีหลายพิมพ์
อาจารย์เวลาอาจารย์เจอพระแบบนี้อาจารย์เรียกพิมพ์ยังไงเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูนะครับว่าพิมพ์ของพระเนี่ยเขาเรียกกันยังไง เพราะว่าไม่มีการกำหนดชื่อพิมพ์อาจารย์จะเรียกชื่อพิมพ์ยังไง
ผมก็เรียกไม่ถูกนะถ้าพูดกันจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
เพราะว่า เดิมทีอ่ะ เราก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันเป็นพิมพ์อะไร
ครับ
เขาเรียกอะไร
พิมพ์สุรพลเลยไหม
ฮะ
เดี๋ยวเขาก็หาว่าโรงงานอาจารย์สุรพล นี่นะครับ นี่นะครับ
ครับผม
อาจารย์ ใครลอกพิมพ์ใคร เขาบอกว่าอาจารย์จริงเป็นคนแกะหรือเป็นคนนิมิตขึ้นมาแต่จริงๆแล้วเขาบอกว่ามีมาตั้งแต่สมัย
ไม่ใช่ สมัยอาจารย์ทิมยังไม่รู้อยู่ที่ไหนเลย
ครับผม มีพระหลวงปู่ทวดแล้ว ครับ
แล้วยังมีอย่างนี้อีกนะบางคนก็บอกว่า อาจารย์พิมพ์ไปเอาของสมเด็จโต
ครับ
มาถอดพิมพ์
ครับ
ซึ่งมันไม่ใช่
ครับ
ของสมเด็จโตมันเพิ่ง100 กว่าปี
ครับผม
แต่นี่มัน400 กว่าปี
อันนี้เก่ากว่ายุคสมเด็จโตอีก
โอ้ย400 กว่าปีสมเด็จโตยังไม่เกิดเลย สมเด็จโตเอาให้200 ปีเลยยังอีก200 ปี เอามาจากไหน
อาจารย์ อันอย่างนี้อาจารย์ไปหามาอย่างไงวิธีการหา
อันนี้ เมื่อก่อนผมไปที่ปัตตานี เพื่อจะไปหาว่านลูกไก่ทอง
ครับ
เอามาทำยา เพราะว่าผมทำยา อยู่ตัวหนึ่ง
ครับ
ซึ่งใช้ว่าน250 กว่าตัว
ครับ มันต้องมีว่านไก่ทองเป็นตัวผสม
ใช่ เพราะว่าขนมันเหมือนไก่เลยนะ
ครับ
แล้วอย่างเป็นบาดแผลเนี่ย ด้วยกำลังหลายๆเนี่ยเอาขนมันแปะที่ก็
หายเลยหยุดเลย
หยุดเลยหยุดเลย แต่ตัวจริงข้างในเป็นไม้นะ
ครับผมเป็นแก่นไม้แต่
เป็นแก่นไม้
ด้านนอกเป็นผล
ใช่
เป็นใยปกคลุม
แล้วก็ มีชีวิตครับ
ครับ
คือ พอเวลา เขางอกขึ้นมานะ งอกขึ้นมาเนี่ย อู้ขึ้นมาเป็นหัวไก่อะ
ครับผม อ๋อแต่ก่อนนู้นอาจารย์
นี่ผมทำอย่างเงี้ย
ผมต้องได้อันนึงแล้วเดี๋ยวเอาไปใช้เลยอันนี้เป็นน้ำมันว่านของอาจารย์
ใช่ อันนี้ไม่ใช่หาง่ายนะ
ครับ
กว่าจะทำได้หม้อหนึ่งนี่ปีกว่า
นี่ทำมากี่ปีแล้วไอ้น้ำมันว่านเนี่ย
เกือบ10 ปีแล้วมั้ง
เกือบ10 ปีแล้ว
ครับ อันนี้แก้สารพัดนะ
ครับ
ทุกอย่างทุกชนิด ยุงกัดแมลงกัดสัตว์กัดต่อย
ครับ
งูสวัดเป็นเริม เป็นแผล น้ำร้อนลวกอะไร แขนหักขาหักได้หมดอ่ะ
ครับ
เพราะว่ามันมีส่วนผสมของ น้ำมันเลียงผา มีส่วนผสมของ อะไรวะองค์ภาพ
ครับ
นะมีส่วนผสมของน้ำมันเสือ
น้ำมันเสือ
โคร่ง
อันนี้หม้อหนึ่งอาจารย์ใช้เงินเป็นแสนเหรอ
เป็นล้าน แสนที่ไหนอ่ะ จริง
แล้วจะขายขวดเท่าไหร่ถึงจะคุ้ม หรือแจก
มีขาย150ก็ยังบอกแพงเลยผม ไม่อยากพูดเลย
ขายขวดละ150เขายังบอกแพงเลย
ผมบอกคุณใช้หรือยัง
ครับ
คนมอญนะ
ครับ
มันเป็นไอ้เขาเรียกอะไร เริ่ม
งูสวัสด์
ไม่ใช่
เรือนกว่า
ไอ้
เลื้อนกวาง
เรือนกวาง เป็นมา24 ปี เจอผมไปขวดเดียวหายเลย เขาบอกว่าเถ้าแก่เขาซื้อยามาให้ขวดละ 2,000 ทายังไม่หายเลย
เจอ150 บาท
จะ ผมบอกว่าตั้งไว้ก่อน <laughs> ถ้าไม่หายกูคืนมา200ผมไปล้างมือมาเลย
ครับ
พอล้างก็ผมก็ เปิด รับประทา ไม่ถึง5 นาทีมันขาวขึ้นเป็นเงินยวงนะ
อาจารย์ วันงานพกไปขายด้วยนะขวดละ 150
เดี๋ยวจะเอาไปเดี๋ยว
เดี๋ยวงวดนี้จะเอาไปนะครับสำหรับ FC ที่อยากได้ยา
เที่ยวนี้จะเอาไป
ครับ
อ้าวเรื่องจริงนะ
ครับ
เป็นนกบากนกกระจงกระจอกเนี่ยทาปุ๊บมันก็หายนก
ครับ
หมาขี้เลื้อน ก็ทาได้นะ
แม้กระทั่งหมาขี้เลื้อนก็หาย
ใช่
ครับ
ถ้าใครอยากรู้ว่า ดีไม่ดีนะ ไปศูนย์ศิลปาชีพก่อเกิด ที่อยุธยา
อาจารย์ทำถวายมอบไว้ให้
ไม่
หรือทำด้วยกัน
เขา ได้เคยให้เขาใช้ได้ดีแล้วก็ เขาเอาของไปจำหน่าย
อ๋อ
ณที่ศูนย์
ไปหาซื้อได้ที่ศูนย์ศิลปาชีพก่อเกิดได้เลย
ที่ศูนย์ ก่อเกิดได้เลย
ที่ร้านขายของที่ระลึก
ใช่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 
มีขาย
นั่นแหละพอหมดเขาก็โทรมา
ครับ
พอหมดเขาก็โทรมา
เอาไปเดียว
โหนี่เป็น
100 ขวดเลยเหรอ
เขาไปทีละ100 ขวด
ทีละ100 ขวด
วางไว้ทีละ100 ขวดพอหมดเขาก็โทรมาบอก
อันนี้ก็แสดงว่าทำมาเป็น 10 ปีขายไม่หมดแสดงว่า
เขาเนี่ยจากการใช้
ไม่ค่อยมีคนรู้จัก
ก็เราไม่ได้เผยแพร่ให้ใครรู้ว่าเอาคนที่
ครับ
เป็นแฟนคลับ
คนเคยที่ใช้บอก
เป็นอะไรเป็นอธิบาย
นี่นะครับ
เริ่มแรกเลย
เราไม่ได้โฆษณาอะไรทั้ง
ที่ใช้ตอนที่ระหว่างน้ำท่วมเมืองไทยที่ว่าทุกปีนะที่ท่วมมากที่สุดแล้วที่ศูนย์เนี่ยน้ำจะท่วมหมดแล้วทีนี้พนักงานเองท่านเองทุกคน
ครับ
หน้าเท้าเปื่อยเยอะแล้วก็เนี่ยได้เนี่ยไปทางแล้วก็พวกตะขาบพวกอะไรต่อย ลากหมด เขาก็เลยจำหน่ายให้ที่นั่น
แต่งูสวัสด์จะหายนะ
น้ำเป็น
งูสวัสด์เนี่ย ทาไปเนี่ย
แต่งูสวัสดิ์นี่คือต้อง
มันจะยุบเลย
ทา
หัวเหอยุบหมด
อย่างน้อย3-4 ขวด ต้องทาตลอดตอนมันร้อนเราก็ทา
มันถึง ผมถึงตั้งชื่อน้ำมันมหัศจรรย์108มันแก้ได้108จริงๆ
มหัศจรรย์
สารพัดนะฝีก็ได้ หืดหอบก็ได้ หืดหอบนี่นะกินเลย น้ำมันผมกินได้นะ ไม่ได้กินไม่ได้นะ
อย่างเดียวปวดฟันปวดฟันตอนหน้าเหนียวเนี่ย
ปวด ปวดอะไร ปวด ปวด
ปวดฟันนี่นะ
ไม่หยุดนะ
ครับ
หนอง
เอามาลองเลย
หนองนะจะดูดออกมาตามที่เราเด็ดไว้น่ะ
ถ้า 5 นาทีไม่หายปวดเนี่ยกระทืบหน้ากันเลย <laughs> เอาจริงๆ
มันนั่งเหล็กเลย
อาจารย์ก่อนแต่ก่อนมันเอาดีทางทำยาสมุนไพร
ไม่
ไม่ใช่
นี่คือทำใช้เอง
คือสมุนไพรนี่ผมทำเพื่ออะไรรู้ไหม
ครับ
ทำเพื่อทำบุญทำทาน
ทำใช้เองด้วย
ครับ
ได้ช่วยด้วย
เพราะ ตอนที่ผมอยู่เมืองกาญนะ โรคมันเยอะมาก ผมก็เลย คุยกับอาจารย์ผม อาจารย์ผมก็ให้สูตรมา ว่าเอ็งไปหานะโอ้โหกว่าจะหาครบ1 ปี
ครับ
เพราะว่าแต่ละชนิดมันไม่ได้อยู่กองเดียวกันเนี่ย
ร้อนมาก
อยู่ฝางก็มีเชียงใหม่นะ
ครับ
อยู่เพชรบูรณ์ก็มี
ครับ
ราชบุรีก็มี เมืองกาญก็มี อยู่ สระแก้วก็มี กว่าจะไปหามาแต่ละที่แต่ละที่นะโอ้โห ใช้เวลาไป แล้วก็ บัตรซื้อทีนึงเป็น100 โลนะไม่ใช่ซื้อน้อยๆนะ ทีละเป็น100 โล
เลือดตุนไว้ทำเรื่อย
เอา
ไม่ใช่
นี้ดีกว่า
ทำครั้งเดียว
แล้วสต็อกแล้วค่อยมาลงยอดที เฉพาะไผ่ที่ปลูกไว้ในสวนน่ะ ตั้งกี่ตันอ่ะใส่ไม่เหลือ
อาจารย์ พระหลวงปู่ทวดนี้รับประกวดทุกวัดหรือทุกอะไรวะมีวัดไหมวัดปราสาทรับไหม
ถ้าแท้ก็รับ
ครับ
ก็ดูกรรมการด้วยนะว่าถ้ามันไม่เห็นไม่เคยดูไม่เคยเห็นก็ไม่รับนะผมสั่งเลย เพราะเราไม่รู้ว่าแท้ไม่แท้
ครับ
ถ้ามึงเคยเห็นของแท้ก็ค่อยเอานะ
ครับ
ถ้าไม่เคยเห็นของแท้ไม่ต้องรับนะเพราะกูไม่ได้หิวตังค์นะ <laughs> บอกมัน
อาจารย์ บางสมาคมเนี่ยเวลาเขาส่งพระเนี่ยพอใบไม่แท้แล้วเขาก็เก็บใบ ประกวดใบค่าส่งเลยแต่ของอาจารย์เนี่ยคิดยังไงกลุ่มสายอนุรักษ์เนี่ยถึงจะ ต้องหาพระแท้มาให้ส่งถ้าไม่เจอก็คืนตังค์
ก็เราต้องการ หาผ้าแท้ออกมา
ครับ
เพื่อให้เจ้าของเขาสบายใจว่าของเขาแท้ ไม่ใช่ว่าปากเซียนปากเหม็นๆบอกว่าเก๊คนก็ทิ้งไปแล้ว
ครับก็ทิ้งใบนี้ไปเลย
ไม่ใช่ทิ้งไปนี่ทิ้งพระเลย
ทิ้งพระเลย
หลายคนที่ผมเจอมาคุยกับผม
ครับ
พอเซียนบอกว่าเก๊ มันก็หย่อนตามต้นไม้เลยบอกมึงบ้า
ครับ
มึง ทำไมเชื่อง่ายขนาดเนี้ย
ครับ
มึง ต้องให้คนอื่นดู
ต้องให้คนอื่นดู
มึงไม่เสี้ยนดูอย่างเดียวแล้วมันเกิดทันหรือเปล่า
ครับ
ถามจริงๆมันเกิดทันที่ไหนวะ พระเก่าๆเนี่ยอย่างพระหลายร้อยปีเนี่ยมันเกิดทันนะ มึงอายุเท่าไหร่40-50ที่ตั้งตัวเป็นเสี้ยนทั้งหลายเลยเนี่ย
ครับ
40-50แล้วมึงจะรู้ได้ไงว่า สร้างไม่สร้างในเมื่อมึงยังไม่เห็นของจริงเลย
อาจารย์เคยสร้างพระเอง เคยไปร่วมสร้างพระกับใครไหม
ผมจะบอกให้ ทีแรกอะนะ ผมอะ ไปหาว่าน เสน่ห์ทั้งหมดนะ เสน่ห์นะคือหมายถึงพวกว่านไอ้เสาเครือเสาหลงเสาวันหลงอะไรเนี่ย
อยากสร้างพระสักรุ่นหนึ่งไหม
เอาว่าจะสร้างพระสักรุ่นหนึ่ง
ครับ
เสร็จแล้วปรากฏว่าอาจารย์ผมว่าไงไหม มึงบ้าเหรอ มึงไม่อยากเกิดเหรอ อ้าว ทำไมอ่ะปู่ มึงสร้างไปเนี่ยนะ มึงจะต้องรักษา เขาจนกว่าพระนี่จะหมดแล้วมึงจะไปเกิดได้ เฮ้ยไม่เอา
ครับ
เฮ้ยไม่เอาแล้วก็ กลายเป็นสีผึ้งไป เราก็ซื้อสีผึ้งมาผสมทำเป็นสีผึ้งทาปาก จริงๆอยากทำรุ่นหนึ่งเพื่อเป็นอนุสรณ์ แต่ปรากฏว่าพอท่านบอกนี้เราก็ไม่เอาแล้ว เราจะเรื่องอะไรอ่ะตั้งไม่รู้กี่สิบปีอ่ะ ใช่ไหม แต่ ผมไม่ได้พระทำพระแข็งนะ คือเป็นผง ผสมไอ้ สีผึ้ง9 สีเท่านั้นแหละแล้วก็ กดละกด
ครับ
แต่หักได้พอมันแห้งนะมันก็ ก็หัก
สร้างตอนไหนไม่บอกสร้าง
<laughs>
ระหว่างสร้าง
ตอนสร้าง ผมเป็นพระอยู่ เป็นพระ บวชพระแล้ว อยากเขียน
บวชเป็นพระอุ้ยทำไมสึกก็เป็นอันนี้เลยเด็ก เราอาจารย์สุรพล เกจิปากไม่ดีปาก อาจารย์ตำรวจพระอาจารย์คิดสร้างพระเลยเหรอ
ใช่ ว่านเต็มกุฏิเลย
ครับ ว่านเต็มกุฏิเลย คิดจะสร้างพระ
ที่จะสร้างพระ
วัดหลวงพ่อที่เคยบอก
ไปบด เป็นผงมา
อยู่วัดจันทร์นี่ พระ เหลือรุ่นเดียวกันยังอยู่ในปัจจุบันนี้ หลายองค์แต่รู้สึกเหลืออยู่องค์เดียว รุ่นบวชรุ่นเรา
นี่นะครับทำนะ
แล้วก็ สร้างในโบสถ์นะครับไม่ใช่สร้างเองนะ
ครับ
คืออยู่ในโบสถ์กดในโบสถ์ ผลสุดท้ายยุบเองหมด ยุบเป็นสีผึ้งหมด เพราะอะไร เพราะว่าการที่ เราอยู่เบื้องบนเนี่ยทำบุญไม่ได้ ได้แต่ นั่งภาวนา แต่ถ้าเราเกิดเป็นคนเนี่ยนะเราทำบุญอุทิศส่วนกุศลได้ ให้ใครก็ได้ ให้ตัวเราเองก็ได้ ถ้าเราไม่ระบุให้ใครนะ ไม่อุทิศให้ใคร เขาก็มารอเราอยู่ข้างหน้าใช่ไหมแต่ถ้าพอเราเป็นอยู่ข้างบนแล้วเนี่ย ถ้าไม่มีใครส่งให้ก็ไม่กินนะ เอาเรื่องจริงนะ
ครับเป็นความตั้งใจของอาจารย์สุรพลครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผม
ก็ ฟังเรื่อง นอกจากฟังเรื่องพระนะครับก็จะมีเก็บประวัติเล็กประวัติน้อยนะครับของอาจารย์สุรพลนะครับ
ก็คือ
ถ้าจะดูเรื่องพระจริงๆนะครับหลายช่องนี้ก็ทำไว้อย่างละเอียด
พระรู้เลย ความต้นแล้วก็รู้สึกเรา
แม้กระทั่งช่องผมเองเนี่ยข
ต้อง
ครับผม
ึ้นกล้องก็มีนะครับ
พิจารณา
ช่วงขึ้นกล้องก็จะไม่มีเก็บประวัติเล็กๆน้อยๆอย่างนี้นะครับ
ครับผม
เจอกันวันที่ 3 ธันวาค
สร้างพระอา ก็คือ
ธันวาครับที่ห้องแสดงทอง
มห้องแสดงทองบริษัทไปรษณีย์ไทย
ให้เรา
ครับขอเรียนเชิญทุกท่านครับ
นะครับ
เรา
ไปกันไวหน่อย
ในงานน่ะ ท่านจะตื่นตาตื่นใจ
ครับ
ที่ท่านจะได้พบเห็นพระที่
คิดดูเมื่อไหร่
สาบสูญไปอย่างตลาด
ครับ
ในวงการ
อันนี้ก็จะไปโชว์ด้วย
เอามาโชว์
พระที่ออกทางช่องนะครับก็จะไปโชว์
ให้ทุกท่านได้ศึกษา ครับ
สัก 2-3 ตู้หรือ 4-5 ตู้เลย
5 ตู้อย่างต่ำ
5 ตู้อย่างต่ำนะครับ
หลากหลายชนิด
คือ ถ้าใครดูทางช่องไม่ชัดก็มาดูด้วยตาเนื้อบ้างนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ